แล้วก็มาถึงแล้วครับ veg thali นะครับผมอาหารมังสวิรัติแบบครบชุดนะครับเต็มมื้อแบบอินเดียชุดนี้150 บาทนะครับกินแล้วรับรองเลยว่าอิ่มแน่นอน วันนี้เรามากินร้านกฤษณากันครับ ร้านกฤษณาเนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนอินเดียเอมโพเรียมครับอาหารอินเดียเนี่ยมีให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วที่เราจะกินกันคืออันนี้ครับ veg thali ครับผมเป็นอาหารอินเดียแบบเป็นถาดหลุมนะครับเป็นเซตเลยนี้ก็เลือกกลับได้4อย่างนะครับมีของหวาน1อย่างมีข้าวมีหรือว่าโรตีนะครับก็มีพร้อมเลยมีโยเกิร์ตด้วยนะครับผมแล้วก็มีผักให้150 บาทครับเป็นเซตเลยคืออาหารอินเดียมีหลายอย่างใช่ไหมแต่ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็สามารถจิ้มแต่ละอย่างครับถามพนักงานได้ว่าแต่ละอย่างคืออะไรนะครับเป็นผักเป็นชีสเป็น อะไรบางอย่างนะครับอย่างอันเนี้ยผมสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหมเขาก็บอกว่าเป็นแกงโยเกิร์ตนะผมก็เลยลองสั่งมากินดูครับหรืออันนี้จะเป็นผักนะครับผมอาหารอินเดียตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาหารอินเดียใต้นะครับก็จะเป็นอาหารแบบแนวมังสวิรัตินะครับไม่มีเนื้อสัตว์ปนอยู่นะครับผมหรือเต็มที่นะครับถ้าอยากลองชิมก็ขอชิมได้เหมือนกันนะครับเขาจะตักช้อนเล็กๆให้เราชิม เผื่อจะสั่งเป็นถ้วยอะไรเงี้ย และแน่นอนนะครับว่าบางคนไม่ได้อยากกินแค่อาหารมังสวิรัตินะครับอาหารที่เป็นเนื้อนะครับอย่างข้าวหมกไก่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ butter chicken นะครับอันนี้คือ เป็นไก่นะครับก็คือมีอาหารจะมีอาหารมังสวิรัติกับอาหารที่เป็นไก่ประมาณนี้ ร้านกฤษณาเนี่ยครับจะอยู่ที่ชั้น 4 นะครับห้าง india emporium ขึ้นลิฟต์มาได้นะครับจอดรถข้างล่างก็ได้แล้วขึ้นมานะครับข้างบนจะมีศูนย์อาหารอยู่ครับแบบนี้เลยครับ เราก็เดินไปนะครับร้านกฤษณาจะอยู่มุมนู้นนะครับผมเดินไปสั่งได้เลยร้านนั้นเลยเป็นร้านประจำของผมที่ผมชอบมากๆมีโต๊ะให้นั่งที่นี่นะก็จะมีร้านอาหารแบบตามสั่งก็มีนะครับร้านอาหารร้านอินเดียอื่นๆก็มีหรือจะเป็นร้านขนมหวานอินเดียก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เราสั่งชาร้อนอินเดียมาด้วยนะครับ20 บาทนะครับผม ชาร้อนอินเดีย20 บาท อาหารจะเป็นแบบบริการตัวเองนะครับนี่ผมก็หยิบมาแล้วครับอย่างที่บอกครับว่าอาหารอินเดียชุดเนี่ยครับคือจะเป็นอาหารแบบเต็มมื้อนะครับพูดง่ายๆว่ามีข้าวมีกับมาให้ครบนะครับรวมถึงโรตีและเครื่องเคียงต่างๆด้วย ในเซตนี้เนี่ยครับผมเลือกมา4อย่างนะครับสิ่งที่ต่างจากการกินครั้งที่แล้วก็น่าจะเป็นของหวานนะครับน่าจะเป็นของหวานประจำวันนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเป็นกุหลาบจามุนแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนแป้งกรอบหวานๆครับเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ตัวกับข้าวนะครับก็ไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลยครับเป็น แกงโยเกิร์ตนะครับผมสำหรับคนชอบโยเกิร์ตเนี่ยไม่รู้ว่าจะชอบอันนี้หรือเปล่าผมเองก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันเห็นว่าน่าสนใจก็เลยสั่งมาลองครับส่วนอันนี้นะครับเป็นแกงชีสกับมันฝรั่งนะครับผมแล้วก็มีถั่วลันเตานะครับอันนี้เคยกินแล้วชอบมาก อันนี้คือชอบที่สุดเลยนะครับก็คือแกงชีสนะครับแกงชีสแบบแกงแดงนะครับผมแล้วเนี่ยคือชีสหมดเลย ส่วนอันนี้ครับเป็นผัดชีสนะครับผมกับถั่วลันเตานะครับผัดชีสถั่วลันเตาหัวหอมอันนี้เขาจะเอาชีสนะครับไปสับละเอียดนะครับอันนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตแบบอินเดียให้มาด้วยนะครับเป็นของหวานแล้วก็อันนี้ครับของหวานที่เป็นของทอดนะครับ มีโรตีมาให้2แผ่นนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงซึ่งพูดตามตรงว่ากินหมดเนี่ย2คนยังกินอิ่มได้สบายเลยครับคืออาหารอินเดียเนี่ยจะเป็นการเปิบด้วยมือนะครับผมอย่างข้าวเนี่ยเขาก็ใช้มือหยิบกินนะครับแล้วก็หยิบแกงทุกอย่างกิน แต่ผมเองไม่ถนัดนะครับดังนั้น หยิบช้อนส้อมในศูนย์อาหารมาใช้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวมาลองแกงชีสก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นชีสนะครับ อร่อย อร่อยมากคือถ้าใครที่ชอบเฟต้าชีสนะครับผมมันจะเป็นชีสที่คล้ายแบบนั้นแหละครับ เนี่ย เดี๋ยวเรากินแบบเป็นก้อนๆนะมันจะไม่เป็นชีสแบบยืดๆนะครับจะเป็นชีสแบบเนื้อแน่นๆกินกับข้าวเนี่ยคือบอกได้เลยว่าอร่อยครับแล้วตัวแกงเนี่ยมันไม่เผ็ดนะ ตัวแกงมันไม่เผ็ด อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสำหรับคนที่แบบ กินข้าวกับข้าวที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับแต่ว่าอันนี้มันคือชีสไง รสชาติมันคือแบบรสชีสเลยเดี๋ยวผมตัดให้ดู เนี่ยครับ มันจะเป็นชีสก้อนๆแบบนี้นะครับคล้ายๆกับเฟต้าชีสที่อยู่ในสลัดนะครับบางคนที่เคยกินสลัดแล้วมีเฟต้าชีสใส่เป็นก้อนเล็กๆนะครับก็คือแบบนั้นเลยความรู้สึกครั้งแรกอะสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะครับครั้งแรกผมเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลากินไปบ่อยๆก็ชอบนะครับมาพาหุรัดทีไรก็คือ แวะมากินทุกที ต่อมาเป็นอันนี้ครับเป็นผัดชีสถั่วเตานะครับกับ หัวหอมมะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะคล้ายๆแกงเผ็ดบ้านเรานะครับแต่ไม่เผ็ดเท่า แล้วก็ชีสนะครับสำคัญเลยนะครับมันคือชีสแบบเดียวกันนะครับเอาไปทำให้ละเอียดนะครับแล้วก็มาใส่ คือเวลากินอันนี้นะครับจะเหมือนกินข้าวแกงปกติเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันคือเหมือนแบบผัดเผ็ด ที่เรากินกันปกตินั่นแหละถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยสั่งข้าวราดอันนี้ผมยังว่ายัง work เลยนะครับหรือว่าข้าวเปล่าๆนะครับกินกับแกงอันเนี้ยจะคุ้นเคยรสชาติบ้านเรามากที่สุดถ้าถามว่าคล้ายอะไรนะผมรู้สึกนะว่ามันคล้ายน้ำพริกอ่องนะครับแต่ว่าน้ำพริกอ่องมันจะแบบเละกว่านี้ใช่ไหมอันนี้คือรสชาติคล้ายกันนะครับแล้วก็จะมีลูกโดดเป็นกลิ่นเครื่องแกงอินเดียขึ้นมานิดหน่อยแต่จมูก ถัดมาตัวนี้ครับเป็นแกงเหลืองครับเป็นแกงชีสผัดกับมันฝรั่งครับผม มีถั่วลันเตานิดหน่อยนะครับตัวนี้จะคล้ายๆแกงกะหรี่หรือสตูก็ได้นะครับรสชาติเขาจะคล้ายๆสตูนะครับแต่เป็นสตูชีสนะครับไม่ใช่สตูเนื้อ รสชาติเขาจะแบบนุ่มๆนะครับไม่เผ็ดมากออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเปรี้ยวแบบมะเขือเทศนะครับคล้ายๆเปรี้ยวหวานก็คล้ายอยู่นะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ากินง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับคนไทย เพราะมันเป็นรสชาติอาหารที่แบบเหมือนเรากินข้าวแกงอ่ะข้าวราดแกงแล้วกินอันเนี้ยได้เลย อร่อยครับอันนี้อร่อย แล้วมันฝรั่งอ่ะมันก็จะเหมือนกับแบบแกงที่บ้านเราแกงในไทยเราที่ใส่มันฝรั่งเนี่ยครับ และสุดท้ายครับอันนี้ไม่เคยลองเลยเป็นเมนูครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตใส่ บางอย่างมาด้วยเดี๋ยวผมลองกินก่อนแล้วกัน เหมือนถั่วนะครับผมข้างในเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อสัตว์นะมันเป็นถั่วแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ คือมันไม่ใช่ถั่วรสชาติแบบถั่วลิสงนะมันเหมือนถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นถั่วแบบถั่วชิกแบบของอินเดียนะครับ อร่อยนะ คือกินอ่ะเหมือนอาหารเจเลยนะครับมีรสสัมผัสคล้ายๆเนื้อสัตว์แต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นถั่ว แล้วรสชาติจะออกแบบเปรี้ยวเผ็ดนะครับ เปรี้ยวเผ็ดไม่คิดว่ามันจะอร่อยแต่อร่อยซะงั้น เพราะตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าเป็นโยเกิร์ตเขาบอกว่าเป็นโยเกิร์ตไงเราก็นึกว่าเป็นโยเกิร์ตแบบนี้ พอมากินแบบเนี้ย โอเค มันเป็นโยเกิร์ตแกงนะครับอร่อย แล้วก็มีหัวหอมนะครับใส่มา รสชาติแกงอินเดียถามว่าเครื่องแกงเขาแบบเด่นไหมนะครับต้องบอกว่าเด่นนะ แกงอินเดียรสชาติของเครื่องแกงเขาจะเด่นก็จริงอยู่แต่ว่า ถ้าบ้านเราอ่ะเรากินรสเผ็ดกินข้าวแกงกินอะไรกันอยู่แล้วไงมันก็มีเครื่องแกงเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเรากินคุ้นชินกับข้าวแกงก็อันเนี้ยกินได้ไม่ยาก นอกจากข้าวแล้วเนี่ยเรายัง enjoy กับโรตีได้นะครับโรตีเขาเนี่ยจะเป็นแป้งนะครับเอาไปทำมาหอมๆนะครับย่างมากลิ่นหอมมากผมมากินครั้งแรกอ่ะคือผมชอบเลยมันเหมือน ขนมปังที่มีความเหนียวนะครับบางๆเหนียวๆหน่อยนึงแต่มีกลิ่นหอมแบบย่างอ่ะ กินจนถึงขั้นเรียกว่าครั้งแรกอ่ะสั่งกลับบ้านอ่ะสั่งแบบย่างห่อกลับบ้านไปกินประมาณ10แผ่นเลยครับ อร่อย แล้วเวลากินกับแกงนะครับเขาจะเอาโรตีนะครับไปป้ายแกงหรือหยิบแกงขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ใส่ปาก ก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะการเอามือฉีกแป้งแล้วก็ป้ายขึ้นมากินอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเราอยากได้ feel แบบคนอินเดียกินเขาก็เอาป้ายเอาครับเหมือนข้าวเหนียวที่ไว้จิ้มน้ำพริกอะไรประมาณนี้แหละ อร่อย อร่อย รอบนี้เรียกว่า เหมือนถูกหวยเลยนะครับ ซื้อมา4อย่างนี่คือสั่งมา4อย่างนี่คือแบบถูกปากหมดเลย แล้วแกงอินเดียเนี่ยมันจะไม่เค็มนะ มันจะออกแบบมันแบบไม่ใช่มันแบบน้ำมันอ่ะ มันแบบ กินอร่อยครับ หวานเปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีเครื่องเคียงมาให้นะครับ เป็นผักนะครับ เราก็เอาผักเนี่ยจิ้มก็ได้นะครับ หรือจะเป็นผักดองครับ ดองก็กินแก้มแก้เลี่ยนได้เหมือนกัน ดองมาดีนะเนี่ย ออกรสชาติเปรี้ยวเผ็ด ตัวพริกเขียวเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบพริกน้ำปลานะครับ ที่อยู่ในอินเดียนะครับ กินแก้มกับพวกนี้ก็ได้นะ บางทีเรารู้สึกว่ารสชาติมันหนักไปนะครับ เราก็ตัดเลี่ยนเหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ย เติมลงไปสักหน่อยก็อร่อยขึ้นครับ รสชาติพริกเขียวเนี่ยจะออก เผ็ดไม่มาก แต่ว่าจะออกซ่าๆนะครับ กลิ่นเหมือนสะระแหน่ประมาณนั้น แล้วอยากบอกว่าหอมแขกที่เนี่ย รสหวานมากนะครับ เวลากินแกงอินเดียมาเนี่ยมากินตัวเนี้ย มันตัดรสแบบหวานชื่นใจเลย ทั้งที่ปกติเราจะอาจจะรู้สึกว่าหอมแขกมันจะมีกลิ่นฉุนใช่ไหมแต่พอมากินกับอาหารอินเดียเนี่ยคือเข้ากันมาก ก็กินหมดแล้วนะ ทั้งข้าวทั้งโรตีนะครับ ทั้งกับนะครับ เดี๋ยวมาต่อของหวานกัน แต่ก่อนจะไปต่อของหวาน ขอมาดื่มชาอินเดียล้างปากก่อนครับ ชาอินเดียเนี่ยเป็นชาอินเดียร้อนนะครับ เป็นชานม ปกติเขาจะเป็นแบบหวานนะครับ ผมกินตั้งแต่แบบหวานนะครับ จนหลังๆเนี่ยชอบแบบไม่ใส่น้ำตาลมากกว่า ก็เลยสั่งเป็นชานมร้อนอินเดียนี่ครับ 20 บาท คุ้มมาก ราคาดีมาก รสชาติเขาจะเข้มๆ แล้วก็ตามด้วยรสนมครับ ตามมาอ่อนๆ อันนี้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปถามดีกว่า อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ jalebi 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 jalebi
jalebi ค่ะ jalebi
jalebi อ๋อ โอเค
คนไทยจะเรียกเป็นไส้ไก่ค่ะ
ไส้ไก่นะครับ
ค่ะไส้ไก่
เขาบอกว่าอันนี้เรียกว่า jalebi ครับ เป็นขนมถ้าคนไทยเขาเรียกว่าขนมไส้ไก่ คือปกติเขาจะเสิร์ฟเป็นกุหลาบจามุนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเป็นอันนี้แปลกๆ ไม่เคยกินครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง คือปกติเขาน่าจะใช้มือหยิบกินนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเหนียวพอควรเหมือนกัน แต่ดูมันน่าจะหักยากอยู่นะครับ อ่ะ ยอมใช้มือก็ได้ เป็นวงๆแบบนี้ อร่อย เหมือนมีความแบบขนมแป้งกรอบๆอ่ะ ถ้านึกง่ายๆก็นึกถึงพวกขนมแบบคองแข่งอะไรเงี้ย ก็คือเอาแป้งไปทอดให้มันกรอบ แล้วก็มาเคลือบน้ำเชื่อม น้ำตาลอะไรประมาณนี้ครับ มันจะหวานๆ มันๆ แล้วก็กรอบๆ ตอนแรกคิดว่าจะเหนียวมือมาก ก็โอเคพอจับได้นะครับ แต่พูดถึงของหวานอินเดียเนี่ยก็คือหวานจริงนะครับ ดังนั้นแนะนำครับชาอินเดียช่วยตัดรสหวานได้สั่งแบบไม่หวานเนี่ยครับ ช่วยได้เยอะมาก มันจะตัดหวานกับของหวานที่กินลงไปให้มันพอดี มาปิดท้ายกันด้วยโยเกิร์ตดีกว่าครับ โยเกิร์ตที่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อ จะไม่ได้แบบเนื้อละเอียดแบบบ้านเรานะครับ โยเกิร์ตบ้านเราจะ เหลวๆ อันนี้ตักขึ้นมาจะรู้สึกว่ามันเป็นก้อนๆ อันนี้แหละคือโยเกิร์ตรสธรรมชาติจริงๆนะครับ อร่อยไปอีกแบบ ถ้าคนชอบโยเกิร์ตจริงๆนะจะชอบอันนี้ ก็กินหมดเรียบร้อยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือเลย 150 บาทกับ 20 บาท 170 บาท อิ่มมากและก็อร่อยมากด้วยครับ ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านอาหารกฤษณาครับที่อยู่บนชั้น 4 india emporium นะครับ ในย่านพาหุรัดถ้ามาที่นี่เนี่ยครับ นั่งรถเมล์มาก็ป้ายรถเมล์อยู่ใกล้ๆเลยครับ แต่ว่าถ้าขับรถมาสามารถจอดได้ที่ชั้นใต้ดินครับ จะมาแบบเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลย ข้างล่างมีที่จอดรถหมด แต่มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 10 บาท 20 บาท ประมาณนี้แหละครับ ไม่แพงมาก ถ้าใครชอบอาหารอินเดียและอยากลองนะครับ อยากจะลองว่าแบบอาหารอินเดียที่แบบคนไทยกินได้เป็นยังไงนะครับ แล้วราคาที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับ 50-60 บาท คือกินได้แล้ว อาหารชุดใหญ่อย่างเมื่อกี้ thali ครบเซตเลยนะครับ คือ 150 บาทเท่านั้นครับ และที่สำคัญเนี่ยครับย่านนี้ยังเป็นแหล่งที่รวมเสื้อผ้าหรือผ้านะครับ ที่เรา ใช้ใส่ในงานพวกงานแต่งงานอะไรเงี้ยเสื้อผ้าที่เนี่ยนะหาได้ง่าย ๆ แล้วราคาไม่แพงด้วยครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย